Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now it's time for today's main event. คุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อเลยครับกับมวยคู่เอกของรายการมวยไทยไฟเตอร์ Alright, ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Phatthalung province, thirty-four years of age, training at Danok Family Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for สิทธิชัย Danok Family. Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Phatthalung province, Sitthichai Danok Family. And his opponent in the red corner, he representing Chaiyaphum province. Ladies and gentlemen, let's hear it for มังกรยุทธสบายแท้ฟาร์ม Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Chaiyaphum province. Let's hear it for มังกรยุทธสบายแท้ฟาร์ม
เราเดินทางมาถึงคู่ที่ห้าของรายการกันแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกว่ากระพริบตาไม่ได้เลยครับเมื่อสักครู่นี้ก็พลิกล็อกครับเป็นชัยชนะของธนเพชรปวริศมิตรไทยยิม มาตามกันต่อครับ คู่ที่ห้าของรายการมังกรยุทธสบายแท้ฟาร์มครับกับสิทธิชัยด่านนอกแฟมิลี่ครับในรุ่นพิกัดห้าสิบห้ากิโลกรัม
แต่ต้องบอกว่าวันนี้นี่มวยนี่ดุเดือดจริงๆครับประเดิมศักราชใหม่ด้วยความดุเดือดครับต้องว่านี่แหละครับรายการที่แฟนมวยติดตามทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกครับคุณลีจิ้ง มาดูประวัติของนักมวยทั้งคู่ครับของคู่ที่ห้า ทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับสิทธิชัยด่านนอกแฟมิลี่นักชกวัยสามสิบสี่ปีครับจากอำเภอ ควนขนุนจังหวัดพัทลุงมีชื่อจริงว่านายสิทธิชัยเต็มรามเก็บตัวไปซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยด่านนอกแฟมิลี่ครับที่จังหวัดสงขลาที่จังหวัดยะลาครับโดยมีก้องปัตภีสิทธิ์ขุนเป็นเทรนเนอร์ มีแล้วก็ปัจจุบันมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทัพยายิมครับ ตอนนี้ทางด้านสิทธิชัยจะพบคู่ชกก็คือทางด้านมังกรยุทธสบายแท้ฟาร์มครับ นักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีจากอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ มังกรยุทธมีชื่อจริงว่านายยุทธนาจันคำเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอสบายแท้ครับที่จังหวัดระยองโดยมีคุณโด่งพอรุ่งสวัสดิ์ครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
นะครับกรรมการดรนาคินคำศรีเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที ต้องบอกว่าวันนี้มี เอฟ ซี มาเยอะเลยครับ สำหรับทางด้านเจ้ามังกรยุทธ ล่าสุดนั้นสิทธิชัยมาโชว์ฟอร์มได้หรูนะครับ ชนะคะแนนคู่ต่อสู้ มาได้ครับในนัดประเดิม ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ ประเภทมุทะลุดุดันครับทางด้านสิทธิชัย
สิทธิชัยนี่ชกมวยถูกสไตล์ถูกแบบของแม็กมวยไทยครับเปิดหน้าท้านูนตั้งแต่ต้นเกมเอาแล้วครับมาแล้วครับจัดหนักจัดเต็ม
โอ้มาเลยครับสาวครับใส่เลยครับวางด้วยซ้ายจิ้มลำตัวโอ้ทั้งหมัดทั้งแข้งครับดูครับ มาเลยครับตบด้วยซ้าย โอ้ต้องตั้งหลักตั้งลำให้ทันนะครับทางด้านมังกรยุทธ
ตกใจไม่ได้เด็ดขาดครับมังกรยุทธห้ามเผลอกระพริบตาเด็ดขาดครับแกมาแต่ละชุดนี่มาเป็นขบวนครับ
นะครับ ขยับเดินหน้าเข้ามา ยกแล้วไม่ไม่ออกครับทิ้งด้วยหมัดขวาครับมังกรยุทธ ตบด้วยฮุกซ้ายไม่ถึงครับ นะครับค้ำเอาไว้ วางด้วยซ้ายหน้าครับสิทธิชัย
แข้งซ้ายเป็นมวยขวาที่วางแข้งซ้ายได้แม่นยำครับคอยเปิดทางคอยหาจังหวะไปเรื่อย
เดินเข้ามาต้องระวังหมัดของสิทธิชัยให้ดีครับ นักชกจากแดนใต้ครับ ซ้ายหน้าครับสิทธิชัยขยับทีไม่ที่
แข้งซ้ายคอยเติมครับหมัดซ้ายคอยรบกวนไปตลอดหมัดขวานี่เก่งไว้แน่นครับรอเช็คบินครับสิทธิชัย
นี่ครับทุบมาอีกแล้วครับ จิ้มมาอีกครั้ง แล้วลงล่างก็ตามสูตรเลยครับ นะครับตบด้วยฮุกซ้ายถีบด้วยซ้ายหน้าครับมังกรยุทธ
นี่นะครับตั้งลำได้มังกรยุทธเอาคืนเหมือนกันครับไม่ปล่อยให้สิทธิชัยออกอาวุธข้างเดียวครับหาจังหวะรอโต้รอบวกเอาแล้วครับหมัดซ้ายตัดลำตัวมาแล้วทางนั้นมังกรยุทธ
พยายามจะเคาะวิศอกซ้ายครับ นะครับปรีเข้ามาใหม่ครับทางด้านเจ้ามังกรยุทธซ้ายวัดระยะครับโดนเล่นงานฐานล่าง
นี่ครับคอยเลื้อยคอยเบียดไปเรื่อยครับมังกรยุทธ กัดฟันแน่นครับแหมแต่ว่าขบเคี้ยวเคี้ยวฟันครับฝ่ายแดงเดินจี้เดินเบียดทีบขวา
ครับ ตบเข้ามาลงล่างอีกครั้งครับทางด้านมังกรยุทธมาตีหัวเข้าบ้านครับทำแล้วถอยครับ เพื่อที่จะให้ธนาสิทธิชัยเดินหาเอาเกียร์ได้เข็นโอ้ไม่ได้ครับ ไถนาเกินสามเก้าไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้เพราะถือว่าฟาวครับกรรมการก็เบรกเกมนี่เป็นจังหวะ super save ของกรรมการน่ากินครับ
แย่ซ้ายครับนี่ครับค้ำไว้ วัดระยะก่อนเหมือนกันครับธนาสิทธิชัย
เดินเบียดเข้าหาครับ เก่งหมัดขวาแน่นฮะยังไม่สำแดงเดชครับหมัดขวาของสิทธิชัยยังทำเรดาร์ยังหาคนโฟกัสไม่เจอขยับเดินจี้เข้าไปหาอืมเอาละครับล็อกลำตัวมาแล้วครับซ้ายล่างขวาบนมา
ครับวงในเสียบด้วยซ้ายก่อนครับธนามังกรยุทธยัดเข้ามาสิทธิชัยพยายามจะขวางหน้าตีคือจะหมดยกแรกครับ
MuayThaiFighter
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือคู่เอกนำรายการมวยไทยไฟเตอร์นัดต้องบอกว่านัดปีใหม่ครับประเดิมวันที่หนึ่งมกราคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระหว่างทางด้านมังกรยุทธสบายแท้ฟาร์มกับสิทธิชัยด่านนอกแฟมิลี่ครับ โอ้ไล่ตะบันเข้าใส่ก่อนครับซ้ายค้ำไว้แล้วทิ้งด้วยหมัดขวา นี่ครับจังหวะสวนครับ หมัดของทางด้านสิทธิชัยครับ โอ้ speed การออกอาวุธแกไม่ตกเลยครับมาแล้วครับ อยู่ที่ว่าจะแก้ทางมาอย่างไรครับทางด้านเจ้ามังกรยุทธยกที่สองครับ
แก้ทางมาที่เรียบร้อยครับมาถึงนี่ไม่เปิดโอกาสให้ทางด้านที่จะออกอาวุธได้ถนัดพยายามจับในเค้นตี
อ่ะโอ้ยแม่ชักศอกกลับครับโอ้อันตรายครับทางด้านมังกรยุทธเร่งเกมแล้วครับ ขีดมาตีด้วยซ้ายแทงด้วยขวา สิทธิชัยเด้งตีเอาคืนมังกรยุทธขวางหน้าดูครับกดหน้าไว้เลยครับ
อ่าเปิดฉากนี่เรียกว่าเล่นงานก่อนครับนักชกฝ่ายแดง เดินเสียบเดินเดินเบียดสิทธิชัยตั้งลำได้พยายามเข็นหมัดขวาเข้ามาต่อยเก่งหมัดขวาแม่นเตะซ้ายเข้าไปก่อนเตะต่อยขวาตาม
เอาละครับขวามา มังกรยุทธทิ้งกำปั้นและเสียบ มาใส่ลูกลักไก่นี่มาอีกแล้วครับดึงแล้วคืน กดในเสียบขวาสิทธิชัยทิ้งด้วยหมัด เอาละครับฟันด้วยศอกซ้ายโต้เข้ามาดูครับเปิดฉากแรกกันแล้วครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหแลกกันไปแลกกันมานี่สิทธิชัยนี่มีเลือดกำเดาทะลักออกมาครับ เรียกว่าพิษหมัดพิษศอกของยกฝ่ายแดงเอาละครับสนุกดูเดือดแน่นอน
โอ้อะไรครับแลกกันไม่หยุดครับ จิ้มซ้ายจิ้มลำตัวมาพอโดนลำตัวมีอาการครับมาอีกแล้วครับลำตัวของทางด้านเจ้าสิทธิชัยมังกรยุทธเล่นงานคืน
นี่นะครับเรียกว่าเป็นจุดใหญ่เป็นเป้าใหญ่นะครับเป็นจุดอ่อนที่โจมตีได้ง่ายครับทางด้านมังกรยุทธเอาละครับเน้นไปที่เป้าใหญ่อย่างเดียวตอนนี้
อย่าจักกะจี้ครับเอาเลยครับทีเข้ามาเดี๋ยวจะเดินบุกเข้าใส่ครับ เด้งตีมังกรยุทธเอาละครับสิทธิชัยตีโต้คือเข้าหน้าขาแล้วเสียบด้วยขวาตรง เอาละครับพยายามจะเล่นแล้วครับเล่งแล้วครับจิ้มลำตัวทุบแล้วเสียบครับมังกรยุทธ
นี่นะครับเรียกว่าเห็นจุดอ่อนแล้วเห็นบ่อน้ำมันที่จะโจมตีครับนักชกฝ่ายแดง เน้นมาที่เป้าใหญ่อย่างเดียวครับตอนนี้ดักเสียบดักจิ้มเอาแล้วครับมาอีกครั้งหนึ่งเป้าใหญ่
ครับพยายามจะอาศัยเหลี่ยมเสียบอีกแล้วครับโอ้โหถอยหลังไม่เป็นเลยครับทางด้านสิทธิชัย พยายามจะหัวชนกันแหละครับหายใจรดต้นคอครับตีด้วยซ้ายครับมังกรยุทธ
มาแล้วสิทธิชัยตอนนี้ก็เล่นกันขึ้นมาครับ ทำเกมขึ้นมาเรื่อยๆครับเรียกว่าไล่คะแนนทำคะแนนไล่จี้ขึ้นมาเอาแล้วครับมามาซ้ายขวาจับในได้บางคนยกเสียบขวา
ครับยัดเข้ามาตีคืนเข้าไป เสียบด้วยซ้าย ได้แยกออกมาก่อนครับ แยกออกครับแยกออก
เดินเข้าหาต่อครับทางด้านมังกรยุทธต่อยหมัดขวาโอ้เฉียวไปเฉียวมากับสิทธิชัยว่ายังไงครับพยายามตั้งกำแพงของไว้ มังกรยุทธจับไม่ได้เสียบซ้ายมาทีหนึ่ง
โอ้โหยัดด้วยซ้ายโอ้แต่วงในทางด้านเจ้ามังกรยุทธตีได้อร่อยอร่อยจริงๆครับ ถีบขวาสกัดเอาไว้แทงด้วยซ้ายอีกที เสียบด้วยซ้ายมังกรยุทธโดนเล่นงานลำตัวครับ ลากมาจิ้มลำตัวเสียบด้วยขวาแทงด้วยซ้ายอีกครั้งครับ
โอ้จัง นี่นะครับจังหวะก้าวเข้าไปเสียบครับแม่สวยงามชัดเจนเหลือเกินครับฝ่ายแดง
มาแล้วครับเบียดอีกครั้งครับทางด้านมังกรยุทธกระทุ้งซ้ายหมดยกที่สองครับพักกันเดี๋ยวเดียว
Muay Thai Fighter.
เอาละครับท่านผู้ชมครับโอ้โหดุเดือดจริงๆครับ คู่ที่ห้าของรายการในรุ่นพิกัดห้าสิบห้ากิโลกรัมต้องบอกว่า บริเวณจมูกของทางด้านสิทธิชัย เลือดกำเดาทะลักเลยครับ ดูภาพช้ากันดีกว่าครับโอ้โห จมูกผิดรูปเลยครับท่านผู้ชมศอกกลับดอกนี้ครับ โอ้มันช็อตที่สวยจริงๆครับ เล่นงานจนทางด้านสิทธิชัยเนี่ยดั้งจมูกเบี้ยวเลยครับแล้วเลือดกำเดาทะลักครับ โอ้มันช็อตที่สวยจริงๆครับ เออเสียวไส้จริงๆครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่สามนาทีเท่านั้นครับ เกมตัดสินครับระหว่างทางด้านมังกรยุทธสบายแท้ฟาร์มกับสิทธิชัยด่านนอกแฟมิลี่ ดังจมูกมีปัญหาอะไรครับ ทางด้านสิทธิชัย
ต้องชมครับทีมงานช่างภาพครับ จับจังหวะได้พอดีครับทางด้านของแม็กมวยไทยแม่นี่นะครับมืออาชีพครับมาว่ากันต่อในยกสุดท้ายครับมาแล้วครับสิทธิชัยมีหมัดเป็นที่พึ่งครับตอนนี้
โอ้โหก้าวมาต่อยเอาอีกแล้วครับศอกกลับของทางด้านมังกรยุทธ แต่ไม่กลัวครับเดินเบียดอย่างเดียวตามสไตล์ของทางด้านสิทธิชัย ตัดมาหักไม่ลงจิ้มลำตัวเสียบด้วยซ้ายคืนครับมังกรยุทธ
นี่นะครับผู้
นะครับพยายามจะเกาะในครับทางด้านมังกรยุทธ
ผู้พิชิตความเจ็บปวดขนาดแท้ครับนี่คือนักมวยที่แฟนมวยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทั่วประเทศครับสิทธิชัยด่านนอกแฟมิลี่
ตีครับมาแล้วครับ แทงแล้วคาเอาไว้ครับทางด้าน มังกรยุทธเดินบุกเข้ามาใหม่โดนเล่นงานลำตัว พยายามจะบวกหมัดอัดลำตัวของทางด้านเจ้ามังกรยุทธเลยครับ ปักด้วยศอกขวาทิ้งหมัดซ้ายอัดลำตัวมาอีกแล้วครับทางด้านสิทธิชัย
โดนเข้าไปนี่ออกอาการทางการเข้าทางด้านมังกรยุทธโดนลำตัวเข้าไปนี่ทำให้เอวเคล็ดเอวอ่อนครับ
นัวเนียจริงๆครับทางด้านสิทธิชัยมังกรยุทธทิ้งหมัดขวาเข้ามา แล้วพยายามจะถีบดักครับแล้วเสียบขวา มาครับวงในขวามาแทงด้วยซ้ายแล้วเจอเหลี่ยมของทางด้านสิทธิชัยทันที
สิทธิชัยยกนี้ไม่สู้เข่าครับหาจังหวะผลักออกแล้วก็ต่อยมาครับแม่เริ่มทำผลงานได้ดีครับสิทธิชัยด่านนอกแฟมิลี่
นะครับ พยายามจะประคองเกมครับวนออกมาเสียบขวาทุบเลยครับจิ้มลำตัวเอาอีกแล้วครับ แกสปีดไม่ตกจริงๆครับสิทธิชัย มังกรยุทธพยายามจะใส่จังหวะ ไอ คิว ครับดักฟันซ้าย ดักฟันซ้าย
โอ้โหหาจังหวะดักฟันทำได้ได้ดีครับมังกรยุทธแม่อาศัยจังหวะอาศัยสายตาเข้าช่วยครับ ไม่ปะทะตรงๆก็หาจะดักเสียบอีกครั้งหนึ่ง
โอ้แต่เลือดกำเดายังไม่หยุดไหลครับส่งผลต่อระบบหายใจแน่นอนครับทางด้านสิทธิชัย
มีแน่นอนครับหายใจไม่ติดมีขาดครับ หายใจไม่สะดวกนี่เรียกว่าเหนื่อยเร็วกว่าปกติครับนักชกฝ่ายน้ำเงิน
เอาละครับนาทีสุดท้ายโอ้ยศอกซ้ายครับ โอ้เสียหลักเลยครับ เอาละครับนาทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ บุกเข้ามาใหม่ครับ เอาละครับ เบรกเกมแล้วครับและเตือนไปที่ทางด้านมังกรยุทธครับ
มาแล้วครับใบเหลืองจากฝ่ายแดงครับแม่ ถอยไม่ได้ครับถอยเกินงามนี่กรรมการจะเตือนครับสิทธิชัยได้จะมาเข้าทำ
ทิ้งหมัดขวาเข้ามาบวกคืนบวกคืน เอาละครับเสียบด้วยซ้ายแทงซ้ายโอ้ต้องมาเปิดเกมบุกแล้วครับทางด้านมังกรยุทธหลังจากโดนเตือน
จับในได้เอาแล้วเข็นเรียกว่าเข็นมาสุดสปีดครับตอนนี้ทางด้านสิทธิชัยพละกำลังจะมีเหลือเฟือครับ เรียกว่าฮึดได้สบายสบาย
แม่ก็เหยียบสุดคันเร่งเลยครับทางด้านสิทธิชัยเอาละครับ มังกรยุทธโดนล็อกล่างต้องแยกออกมาก่อนครับ
เสียงเฮเสียงฮาจากพี่น้องแฟนมวยครับกระหึ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกับช่วงระยะเวลาที่เหลือ
หมัดขวาครับ เอาละครับ ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ คู่ที่ห้าของรายการในรุ่นพิกัดห้าสิบห้ากิโลกรัมมังกรยุทธสบายแท้ฟาร์มกับสิทธิชัยด่านนอกแฟมิลี่ครับ โอ้โหดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆท่านผู้ชมครับ นี่ครับพยายามจะอาศัยจังหวะดักฟันครับแล้วเล่นงานฐานล่างโดนศอกขมำเลยครับ โอ้โหแต่ว่าเสียหลักเท่านั้นครับไม่นับครับ โอ้ดูเดือดแบบนี้ไปบนเวทีก่อนครับ
Alright, ladies and gentlemen, let's check out the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย เจ็ด วัน เก้า รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App. Download now on iOS and Android.
Super Fighter for blue and red corner. Max Muay Thai Mobile App. Both fighters reach one hundred twenty degrees and they both receive Super Fighter Prize. All right, ladies and gentlemen, of the three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, มังกรยุทธสบายแท้